และกองกำลังนาโต้
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางมาถึงบริเวณห้องมัฆวานรังสรรค์แล้วครับ เข้าสู่การแถลงยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์ทหาร 2561
ต่อไปขอเรียนเชิญรับฟังการแถลง
ปีพฤษภาสุวรรณทัศน์
และ 79 แนวทางการดำเนินการ
โลกในด้านสังคมและการทหาร
รายได้จากการพัฒนานี้เข้าสู่
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ฉันได้มีโอกาสได้มารับฟังการแถลงผลงานยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์ทหารนะคะที่ของนักศึกษาในวันนี้นะคะก็โดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร นักศึกษาวิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือและวิทยาลัยการทัพอากาศนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะนักศึกษาชุดนี้ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าท่านได้ถอดจากที่ดิฉันพูดเมื่อต้นปีมาเกือบหมดแล้วนะคะก็เลยตอนแรกคิดว่าเราจะมาพูดคุยกันว่ายุทธศาสตร์ประเทศเป็นอย่างไร แต่ดิฉันเข้าใจว่านักศึกษารุ่นนี้ ศึกษาได้อย่างลึกซึ้งค่ะก็ต้องขอชื่นชมนะคะทั้งในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็ยุทธศาสตร์ทหารค่ะเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็ขอชื่นชม ในโครงการนิทรรศการที่ได้จัดนะคะก็เห็นว่าหลายๆโครงการมีประโยชน์ทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆอย่างนั้นภาครัฐสามารถนำไปใช้ได้นะคะก็ ยังได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกว่า เสร็จจบงานนี้แล้วสงสัยจะต้องมีคณะในการที่จะนำเอาผลงานของนักศึกษาที่ศึกษาแล้วมาศึกษาคัดกรองแล้วก็มาต่อยอดลงไปเพราะว่าหลายๆอย่างนั้นก็ดูกลั่นกรองจากนักศึกษาที่เรียกว่ามาจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้มาจากภาครัฐเท่านั้นนะคะก็มาจากภาคเอกชนภาคประชาชนด้วยซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่เราถือว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการที่เรียกว่า การมีส่วนร่วมของนักศึกษานะคะฉันเองก็ขอถือโอกาสนี้นะคะอาจจะพูดไปในเนื้อหาที่ทาง ผู้บรรยายนะคะก็ต้องเรียนว่าผู้บรรยายบรรยายได้ดีมากค่ะได้ชัดเจนนะคะแล้วก็คงจะไม่ต้องพูดกันแล้วว่ายุทธศาสตร์ประเทศหรือยุทธศาสตร์ชาตินั้นเราหมายถึงอะไรนะคะแต่ฉันอาจจะขออนุญาตเรียนไปในรายละเอียดบางเรื่องถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังว่าวันนี้ในหลายๆส่วนเรามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนที่เรามาเปิดนั้นเรามาคุยเรื่องความมั่นคงหลายๆอย่างจากการที่เราพูดคุยเรื่องความมั่นคงโจทย์ของประเทศที่เราเจอการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพลังงานอากาศหรือสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวเคลื่อนสู่ระดับภูมิภาคเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะดังนั้นโจทย์นี้ชัดเจนโจทย์การเดินหน้าในยุทธศาสตร์ชาติก็ชัดเจนนะคะแต่สิ่งที่เราจะทำอย่างไรจากการที่จะถอดจากยุทธศาสตร์ชาติมาเป็นแผนปฏิบัติต่างหากที่ต้องใช้บนหลักความเข้าใจแล้วก็ใช้บนหลักของการที่น้อมนำนะคะแนวทางพระราชดำริก็คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานั่นคือสิ่งที่เราต้องมาร่วมกันทำร่วมกันคิดนะคะก็เรียนว่าในส่วนของการเปลี่ยนแปลงหรือเรียกว่าสภาวะแวดล้อมต่างๆนะคะดิฉันคงแต่ว่าจากที่ทางนักศึกษาผู้ได้บรรยายไปนั้นเราเห็นด้วยทั้งหมดและสิ่งที่เราจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำไมวันนี้เศรษฐกิจต่างๆที่กลับมาสะท้อนของประเทศไทยเหล่านั้น เราต้องอ่อนไหวเพราะว่าวันนี้ด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจ เราพึ่งพาการส่งออกถึง 60-70% ของยอดรายได้ของประเทศ ในเมื่อถ้าเศรษฐกิจรวม ประเทศภูมิภาคใหญ่ๆมีผลกระทบ ย่อมทำให้ส่งออกเรา กระทบเป็นธรรมดา แต่เราต้องเร่งในการหารายได้แต่อย่างไรก็ตามเราก็การหารายได้นั้นยังไม่สามารถทดแทนได้ทันทีจึงเป็นความอ่อนไหว ที่หันกลับมากระทบใน ตัวประเทศว่าโครงสร้างวันนี้พึ่งพาการส่งออกถึง 60-70 ถ้าพึ่งพาการส่งออกนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของระดับเศรษฐกิจโลกหรือภูมิภาคเมื่อไหร่ ก็ย่อมหมายถึงการกระทบกลับมาประเทศเราจึงเป็นที่มาว่าเราจึงต้องเร่งในการที่จะสร้างความมั่นคงในประเทศนะคะก็เรียนว่าจริงแล้วก็จะมีส่วนที่ท่านได้บรรยายอยู่นะคะก็ขอเรียนว่าในส่วนของยุทธศาสตร์ประเทศที่เราอยากจะเร่งก็คือการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศวันนี้จะเห็นว่า หลายๆตัววัด เราเริ่มเห็นว่าเราจะต้องเร่งนะคะวันนี้เรายังไม่ได้วัดลงไปถึงรายกระทรวงรายจังหวัดดิฉันเคยลองวัดดู ก็มีหลายข้อคิดที่น่าสนใจ เพื่อเราจะได้ปรับปรุงฉะนั้นโจทย์แรกเราคงต้องร่วมกันในการ พัฒนาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะแล้วก็นอกจากนั้นในส่วนของขีดการความสามารถในการแข่งขันแล้วการทำรัฐบาลก็ได้มีการประกาศในเรื่องของการทำพื้นที่โซนนิ่งขึ้นมาโซนนิ่งประเทศไทยจริงๆต้องใช้คำว่าโซนนิ่งทั้งหมดนะคะก็เรียนว่าด้วยหลักการอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากเราเห็นความผันผวนทางเศรษฐกิจเราเห็นราคาสินค้าเกษตรที่มีความผันผวนแล้วก็ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำยังไม่ได้ถูกวางอย่างเหมาะสมแล้วก็จะเห็นว่าถ้าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปปีนี้จะเห็นว่าผลผลิตทางการเกษตรผลิตได้น้อยลงหรือผลิตได้คุณภาพที่ไม่สูงเท่าราคาที่ควรจะเป็นดังนั้นการที่เรามีการกำหนดโซนนิ่งก็คือการที่เราเอาแผนที่ทั้งหมด ทั้งประเทศมาบูรณาการร่วมกันแล้วเราวาง layer เป็นชั้นๆว่า พื้นที่เกษตร ที่ไหนเหมาะสมเราจะปลูกที่นั่นเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เต็มที่วางในชั้นของอุตสาหกรรมว่าถ้าเมื่อมีผลผลิตต้นน้ำอุตสาหกรรมการแปรรูปกลางน้ำและปลายน้ำ อยู่ใกล้ๆกับต้นน้ำได้ไหมนั่นคือการวางโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ร่นระยะเวลาการขนส่งก็เป็นอีกหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานอย่างมีคุณค่านะคะแล้วก็การท่องเที่ยวอุตสาหกรรมถ้าเราจะวางพื้นที่ประเทศไทยอย่างที่ท่านนักศึกษาได้เรียนว่ารวมกันในการพลังผนึกกำลังนั้นเราจะต้องเข้าใจว่า ในแผนที่ประเทศไทยนั้นส่วนไหนบ้างที่จะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม ส่วนไหนบ้างที่จะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว แล้วเราจะเชื่อมจุดท่องเที่ยวและจุดบริการ เข้าด้วยกันอย่างไร ถ้ามีพื้นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่ดีมากสวยงามแต่เส้นทางคมนาคมขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศไม่ตอบโจทย์เลยเราก็ไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ ถ้าสินค้าพื้นบ้านไม่ถูกนำมาประยุกต์แทรกเข้าไปในงานบริการอย่างที่นิทรรศการข้างหน้าเราก็ไม่มีโอกาสได้เพิ่ม รายได้ ถ้าเราไม่มีการพัฒนาในสิ่งที่เรา วางแผนในเรื่องของจุดท่องเที่ยวอย่างสอดคล้องสมบูรณ์โรงแรมไม่ได้มีจำนวนพอเพียงกับนักท่องเที่ยวสนามบินไม่ได้รองรับเพียงพอกับจำนวนนักท่องเที่ยวแน่นอนสิ่งที่หายไปคือโอกาส ดังนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่ เราเห็นด้วยนะคะแล้วก็อยากจะเรียนเติมในส่วนของการเพิ่มเติมว่าการทำในเรื่องของโซนนิ่งนั้นเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการที่จะเร่งให้เราก้าวไปสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางเพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพการในเรื่องของรายได้ของประเทศในประเทศถ้าเราทำให้สัดส่วนนี้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่ว่าเศรษฐกิจต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร รายได้ในประเทศนี่แหละค่ะโดยเฉพาะภาคการเกษตรและบริการ Medical Hub ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างแข็งแรงที่จะทำให้เราสามารถยืนอยู่แล้วต่อสู้กับการที่ความผันผวนต่างๆที่เกิดขึ้นได้และผนึกกำลังตามที่ท่านนักศึกษาได้เรียนว่าถ้าเราผนึกกำลังทุกศักยภาพที่มีอยู่เราจะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะท่านได้กล่าวว่าการที่เราผนึกกำลังนี้ การที่มองในเชิงของการลงทุนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางนักศึกษารุ่นนี้จริงๆต้องเรียนว่ามีอันหนึ่งที่ตรงใจแล้วไม่ได้ฝากโจทย์มากแต่ท่านได้ทำได้ถูกใจมากก็คือเรื่องของการพัฒนาห้วงอากาศของชาติค่ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นจริงๆนะคะด้วยพรบเงินกู้2ล้านล้าน จริงๆแล้วคือการลงทุนเพื่อให้ประเทศพัฒนาขีดความสามารถของการแข่งขันเพื่อให้เราเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการที่จะดึงเส้นทางเหนือใต้นะคะออกตกหรือสิ่งที่เราบอกว่าระเบียงเศรษฐกิจทั้งหมดนั้นเป็นความสมบูรณ์และเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดในการที่จะมองมิตินี้ยังเชื่อว่าถ้าเรามองมิติให้ดีการนำสนามบินต่างๆในแต่ละภูมิภาคที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ถ้าเราจะเชื่อมโยงกับสนามบินหลักของสุวรรณภูมิแล้วมองให้กระจายไปเป็นภูมิภาคของหับภูมิภาคแล้วดิฉันเชื่อว่า เราจะสามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารได้มากกว่านี้แล้วถ้าบวกกับงานวิจัยที่ทางนักศึกษาได้ศึกษาดิฉันก็เชื่อว่าเราจะบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะคะก็เห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็คงต้องขออนุญาตรับไว้นะคะแล้วก็จะขอนำไปฝากให้กระทรวงคมนาคมค่ะนะคะอันนี้ก็คงจะขออนุญาตเอาตรงนี้ไปศึกษาต่อนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในเรื่องของสิ่งที่ทางนักศึกษาได้กล่าว นะคะในเรื่องของอาเซียนนะคะจริงๆแล้วในเรื่องของการผนึกกำลังของภูมิภาคอาเซียนนั้นเราเห็นด้วยและเราก็อยากเห็น SME หรือภาคอุตสาหกรรมนี้ โดยเฉพาะภาคเอกชนใช้ประโยชน์จากประชาคมอาเซียนให้มากโดยเฉพาะเรื่องของ value chain หรือห่วงโซ่อุปทานนะคะ เราน่าจะต้องทำความเข้าใจกับโครงสร้างเศรษฐกิจที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนบวก3บวก6หรือโครงสร้างที่จะต้องเป็นเรื่องของ FTA ต่างๆและ แหล่งต้นทุนต่างๆเหล่านี้แล้วเรามาดูเลือกใช้ศักยภาพของอาเซียนเพื่อเป็นแหล่งในการผลิตที่ต้นทุนที่ถูกที่สุดและมีประโยชน์อันนี้ดิฉันเห็นด้วยนะคะแล้วก็อยากเห็นการลงไปทำเวิร์กช็อปรายอุตสาหกรรม นะคะซึ่งขณะนี้เราก็ได้ให้กระทรวงพาณิชย์นะคะได้ทำงานนี้ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมค่ะแล้วเราก็อยากเห็นภาคเอกชนได้บอกกับรัฐบาลว่าจุดไหนบ้างที่เราจะช่วยกันในการสนับสนุนเพื่อที่จะเสริมต่อในความแข็งแรงของอาเซียนหรือการใช้ประโยชน์จากการลงทุนของประเทศต่างๆเพื่อไปหาแหล่งต้นทุนที่ถูกที่สุดหรือแหล่งต้นทุนที่มีศักยภาพที่สุดนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะการมองเรื่องของการลงทุนนั้นในอุตสาหกรรมไทย นอกจากการที่เรามองในส่วนอาเซียนแล้วเราอยากเห็นการสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมกลางน้ำให้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าทุกอุตสาหกรรมนะคะมันฝรั่งที่วางอยู่ข้างนอกก็ชัดเจนว่าที่กิจกรรมที่ท่านนักศึกษาไปเห็นเราปลูกได้ดีค่ะแต่เรายังขาดการแปรรูปโดยเฉพาะการแปรรูปภาคการเกษตรตรงนี้แหละค่ะถ้าเราทำมากขึ้นเราก็จะแก้ปัญหาเรื่องสินค้าเกษตรที่ล้นตลาดหรือสินค้าที่ขาดตลาดมีผลกระทบกับผู้บริโภคนี้ในการแก้ปัญหานะคะ สำหรับยุทธศาสตร์อื่นๆนะคะที่เป็นพื้นฐานนะคะดิฉันมองว่าในนอกจากส่วนที่เราได้พูดคุยกันเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วนะคะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนี้ดิฉันก็เห็นด้วยกับทางนักศึกษาว่า ต้องให้ทุกภาคเอกชนหรือจังหวัดนั้นเก็บเกี่ยวใช้ประโยชน์จากการลงทุนให้มากที่สุดโดยเฉพาะเส้นทางคมนาคมเพื่อให้เกิดเมืองใหม่เพราะว่าการที่มองนั้นเราไม่ได้มองว่าการลงทุนแค่เพียงย่นระยะเวลาการขนส่งเท่านั้นแต่ถ้าเป็นการลงทุนโดยเฉพาะเมืองใหม่สิ่งที่เกิดก็คือบริการต่างๆโรงแรมสถานพยาบาลหรือสิ่งอำนวยความสะดวกร้านค้าต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั่นคือเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะแล้วก็ การลงทุนทางด้านของทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญค่ะดิฉันอาจจะขออนุญาตพูดเป็น2มิตินะคะ มิติแรกก็คือเรื่องของการศึกษานะคะเรามีการประกาศว่าเราจะร่วมกันในการปฏิรูปการศึกษาค่ะ เราอยากเห็นการปฏิรูปการศึกษานั้นทั้งในระบบนอกระบบแล้วก็การศึกษาทางเลือกที่ต้องมองควบคู่ไปตั้งแต่เรื่องของหลักสูตรวิธีการเรียนการสอนและอุปกรณ์การเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกันนะคะแล้วก็เรื่องของแรงงานนะคะแรงงานท่านรัฐมนตรีเฉลิมอยู่ที่นี่ด้วยนะคะจริงๆแล้วเราได้มีโอกาสได้ประชุมเรื่องปัญหาแรงงานซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เราเชื่อว่าโดยเฉพาะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเราต้องการ แรงงานมากนะคะสิ่งที่เราร่วมกันประชุมนั้นเราจะร่วมกันในการตั้งคณะกรรมการในการแก้ปัญหาแรงงานทั้งหมดนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการขาดแรงงานทำอย่างไรให้ผู้ใช้แรงงานนั้นได้มีการ ลงทะเบียนอย่างเป็นระบบแล้วก็แจ้งสิทธิประโยชน์ว่าการลงทะเบียนนั้นมีประโยชน์อย่างไรทั้งในส่วนของนายจ้างและก็ฝ่ายของผู้ใช้แรงงานด้วยนะคะแล้วก็การดูแลแก้ปัญหาต่างๆร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคมว่าเราจะทำอย่างไรในการดูแลผู้ใช้แรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้แรงงานมนุษย์การค้ามนุษย์ต่างๆแรงงานเด็กนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะร่วมกันทำแต่ดิฉันเชื่อว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ระยะยาวแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องร่วมกันทำเพราะว่าในส่วนของการใช้แรงงานนั้นเชื่อว่าในอนาคต เราต้องเร่งในการพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็วันนี้ก็ได้มีการรวบรวมความต้องการจากภาคเอกชนนะคะเพื่อที่รัฐจะได้ร่วมกันในการบริการในการเพิ่มกำลังการผลิตบุคลากรเรื่องของแรงงานให้มากขึ้นถ้าเราจะนำข้อคิดต่างๆของนักศึกษาไปต่อยอดในการทำความต้องการจากแนวคิดนี้ลงไปสู่แผนปฏิบัติก็จะทำให้ภาครัฐนั้นปฏิบัติได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อติชมของโครงการพัฒนาเมืองค่ะก็ต้องเรียนว่าโครงการพัฒนาเมืองนั้นเป็นโครงการที่รัฐบาลก็นำจากโจทย์ที่ทางภาค นักศึกษาได้เห็นเช่นเดียวกันก็คือช่องว่างในส่วนของจังหวัดและการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ในส่วนของในเมืองไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนเราจึงคิดโครงการกองทุนพัฒนาเมืองขึ้นเพื่อที่จะให้ภาคประชาชนเป็นผู้บอกว่าต้องการการพัฒนาอะไรเพื่อเติมเต็มความต้องการนี้นะคะแล้วก็ เห็นด้วยว่าในที่สุดแล้วเราคงปรับปรุงข้อกฎหมายต่างๆเพื่อให้สอดคล้องแล้วก็เพื่อให้การทำงานต่างๆนั้นราบรื่นไปได้เพราะว่าจริงๆต้องเรียนว่าการบริหารงานของภาครัฐนะคะในหัวข้อการบริหารงานของภาครัฐนี้วันนี้การบริหารงานของภาครัฐเป็นลักษณะของโครงสร้างรายกระทรวงนะคะท่านจะเห็นว่าทำงานเป็นแนวตั้ง เมื่อทำงานเป็นแนวตั้งแต่วันนี้ในมิติที่เราคุยกันนั้นเป็นมิติแนวนอนทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพูดเรื่องของช่วงชีวิตของคน ช่วงชีวิตของคนนั้นถ้าเราบอกว่าการที่ กระทรวงไหนบ้างที่ดูแลเรื่องเด็ก10 กว่ากระทรวงค่ะทุกกระทรวงดูแลหมด เราต้องเริ่มมองมิติในแนวนอนมาแล้วแล้วจะทำยังไงให้บริการทุกกระทรวงไม่งั้นต่างคนต่างทำอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งของภาครัฐ ที่ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องบูรณาการร่วมกันอันนี้จะเห็นงานบูรณาการต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาในมิตินี้ เช่นเดียวกับโจทย์การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้17 กระทรวงกี่30 กว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฉะนั้นเราจะร่วมกันบูรณาการตรงนี้อย่างไรในมิตินี้จากมุมของกระทรวงเพราะว่าส่วนตรงนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องบูรณาการขณะนี้ภาครัฐก็กำลังที่จะพยายามที่จะปรับปรุงในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของจังหวัด จังหวัดก็มีมิติของจังหวัดที่มีการกระจายอำนาจ จังหวัดจริงๆแล้วต้องเรียนว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำงานหนักมากค่ะ เพราะรับงานของทุกกระทรวงตรงหมด ดังนั้นถ้าเราทำงานบูรณาการจังหวัดจะทำงานได้ดีขึ้นอันวันนี้สิ่งที่ภาครัฐพยายามที่จะหันกลับไปก็คือ การใช้ลักษณะของ area base เป็นที่ตั้ง มองในมุมจังหวัดเป็นที่ตั้ง นั่นก็แปลว่ามองในมุมของความต้องการของประชาชน โดยที่ใช้จังหวัดเป็นที่ตั้ง แล้ววางยุทธศาสตร์จังหวัด กลับขับเคลื่อนเข้าไปหายุทธศาสตร์ประเทศ ถ้าพูดตามภาษาเราบอกว่าเรากำลังทำงาน top down จากยุทธศาสตร์ชาติลงไปพื้นที่ ขณะเดียวกันเราก็จะทำงานจากพื้นที่ bottom up แล้ววันนี้หน้าที่ของเราทุกคนก็คือการ bridge gap นี้สะพานนี้ในการที่จะเชื่อมโยงความต้องการของพื้นที่กับนโยบาย ให้กลับไปเป็นภาคปฏิบัติและเป็นแผนงานอย่างแท้จริง ดังนั้นวันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรียนว่านี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่เราได้มาพูดคุยกันวันนี้ แล้วได้มีการ bridge gap ในส่วนของภาคเอกชนโดยผ่านโครงการ การของ สถาบันวิทยาลัยป้องกันประเทศในครั้งนี้นะคะฉันจึงเรียนว่าการศึกษาในชุดนี้นี้ค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็มีประโยชน์ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ขอกลับไปไม่พูดไม่ได้ยุทธศาสตร์ทหารนะคะ ก็แอบอ่านนิดหน่อยนะคะ ท่านบอกว่ายุทธศาสตร์ทหารไม่ได้อยู่ในส่วนยุทธศาสตร์ประเทศ แต่ฉันต้องขออนุญาตบอกว่า ยุทธศาสตร์ทหารนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโต เพราะว่าของเศรษฐกิจด้วยและความมั่นคง เพราะว่าการที่ ยุทธศาสตร์ทหารนั้นคือผู้ที่เรียกว่า เป็นหลักสำคัญในการที่จะสร้างความมั่นคง ดังนั้นส่วนนี้แหละค่ะ ถ้าประเทศมีความมั่นคง การทำงานทุกอย่างราบรื่น เศรษฐกิจก็ราบรื่นไปด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณในแผนงานตั้งแต่เรื่องของวัตถุประสงค์ แล้วก็มาตรการต่างๆที่มีความชัดเจนนะคะฉันเองก็เรียนว่าในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนะคะ จริงๆก็ต้องเรียนว่าเราจะใช้บทบาทนี้ในฐานะที่มีสองหมวก หมวกนายกรัฐมนตรีที่จะใช้การเชื่อมโยงของกระทรวงต่างๆนั้น มาต่อเชื่อมโยงในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม เพื่อให้งานของกองทัพ สามารถขับเคลื่อนได้ พร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เห็นด้วยว่างานของทางกองทัพทุกเหล่าทัพนั้น ต้องยืนได้อย่างมีศักดิ์ศรีเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆนะคะ เราเริ่มทำการทำงานที่พูดคุยกันนั้น ที่ว่าจะทำอย่างไรในการแผนพัฒนาของกองทัพ ของทางทหาร ให้สามารถที่จะมีแผนระยะยาว แล้วก็รวมถึงการที่จะดูแลในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แต่แน่นอน การวิจัยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญที่เราอยากจะเห็นงานวิจัยนี้ช่วยในการศึกษาวิจัยเพื่อให้เราสามารถที่จะ เกิดความมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในระยะยาวนะคะซึ่งส่วนนี้ก็ต้องเรียนว่านี่คือส่วนของความมั่นคงแต่ขณะเดียวกันทางทหารก็ได้ช่วยภารกิจรัฐบาล หลายภารกิจนะคะแล้วก็เรียกว่าโดนบนภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนโดยแท้จริงไม่ว่าจะเป็นช่วงของอุทกภัยหรือปัญหาที่เกาะเสม็ดนะคะหรือปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างๆนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญและฉันเชื่อว่าอีกส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทหารที่ต้องดูแลก็คือขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ลงไปยังพื้นที่เสี่ยงต่างๆเหล่านี้เราเห็นในความทุ่มเทต่างๆสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะร่วมกันทำงานอย่างไรให้หน่วยงานโดยเฉพาะความมั่นคงนั้นเดินไปอย่างราบรื่นแล้วก็การที่เราจะมองในอนาคตว่าภัยคุกคามต่างๆที่เปลี่ยนรูปแบบไปนั้น เราจะ ร่วมกันในการที่จะทำให้ความเสี่ยงเหล่านั้นกลับมาเป็นความมั่นคงอย่างไรนะคะดิฉันเองก็คงไม่ขออนุญาตไปลงในส่วนตรงนั้นแต่เชื่อว่าวันนี้ทางกองทัพทางทุกเหล่าทัพนั้นก็ได้วางแนวทางไปแล้วนะคะก็ฉันเองก็คงถือโอกาส ใช้เวลาในการพูดแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ ขอเรียนเสนอแล้วก็ฝากท่านผบ.สสนะคะในการแล้วก็ทางฝากทางวิทยาลัยในการที่จะนำผลการศึกษาของนักศึกษานะคะรุ่นนี้ไป สานต่อแล้วก็ไปต่อยอดในหลายๆประเด็นที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ขอขอบคุณในผลการศึกษาแล้วก็ความเข้าใจร่วมกันที่รัฐบาลได้มี การประกาศยุทธศาสตร์ชาติไปแล้วแล้วก็การที่ได้ถูกสะท้อนมานี่นับว่าเป็นประโยชน์และเพื่อที่เราจะได้ทำงานอย่างเต็มที่และดิฉันก็เชื่อว่าก้าวต่อไปของเรานั้นเราจะร่วมกันในการดึงทุกพลังดึงทุกศักยภาพและมองความเสี่ยงนั้นเป็นโอกาส ในการแก้ปัญหาของประเทศและมองความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นความไดนามิกพอที่เราจะปรับตัวเพื่อที่จะเรียนรู้และก็ปรับตัวเพื่อที่จะเติบโตแล้วก็สร้างรากฐานอันมั่นคงของประเทศต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ